สวัสดีครับพี่น้องครับ ป๊าด คือจั่งในฝันเลยแหม แต่อันเล่นอยู่กลางกรุง อันโชว์ดีซีมันก็ยังเล่นในฮอลล์เด้เนาะ อันนี้ความรู้สึกมันแบบเดียวกับเราเล่นอยู่ตึกใบหยก ทางตึกใบหยกตอนนั้นนะฮะ เล่นอยู่ประตูน้ำนี่เหรอ เมื่อปีกายปีก่อนนะครับ ความรู้สึกคล้ายๆกันเลย บรรยากาศมันคือกันไหม แต่กลางเมืองจั่งใดมันมาเงียบแท้ ครับ คือจั่งเราอยู่อีกโลกหนึ่งนี่แหม ความรู้สึกมันเป็นจั่งใดบุ ก็เริ่มเห็นคนออกมาเฮ็ดงานแล้ว คนแรกครับ เห็นมอไซค์วินแล้วบัดทีนี้ จากตอนแรกเงียบกริบครับ คลองเดียวกับเมื่อวานบ่น้อพี่น้อง คลองแสนแสบคือกันบ่ จั่งใดคอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ บ่น่าเชื่อว่าเราอยู่กลางกรุงเทพ คลองหลวงครับ เห็นคนเริ่มมาออกกำลังกาย เริ่มออกมาเฮ็ดงานแล้วครับ ตอนนี้ 6 โมง 20 นาที อ๋อ เห็นเป็นคลองน้ำอ้อมจั่งซี้ได้คิดฮอดตอนเรียนก็อิหยังนะ เวนิส เวนิส เวนิสอังกฤษติพี่น้อง เวนิส เป็นจังหวัดหรือเป็นประเทศหรือเป็นหยังวะ มีน้ำ มีเรือ มีอันนั้นน่ะ ป๊าด บ่คิดบ่ฝัน กรุงเทพเราก็เป็นคือกันนะ มาเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยได้ก็บ่เห็นจั่งซี้ดอกครับ บ่ได้เห็นจักเที่ย ไปมาเป็นเด็กปั๊มก็อยู่แต่ปั๊มล่ะครับ ก็บ่ได้เห็นจั่งซี้ มาเป็นหมอลำนี่แหละครับจั่งเห็นหลายอย่างแหน่ อ๋อ ท่าเทียบเรือ ครับ โอ้ คนใช้บริการทางเรือก็หลายอยู่เดะล่ะ แสดงว่าคนสัญจรทางน้ำก็หลายอยู่ครับ คนออกกำลังกายก็มีครับ <laughs> งาม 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 งามนี่งาม ป๊าด แล่นบักเร็ว รถบ่ติดซ้ำเนาะ เรือบ่ติดซ้ำ แสดงว่าคนเริ่มตื่น เริ่มไปเฮ็ดงานแล้วครับตอนเนี้ย มีแต่หม่อง มีแต่อพาร์ตเมนต์ มีแต่อันนั้นด้วยนะ ประตู 8 โมง ได้กลับอีสานเนาะพี่น้องเนาะ แต่กลับไปได้กะ ไปพ้อเดือนหงาย กะสิได้แต่ดักเอาครับ ได้แต่ใส่บ่วงแล้ว ไปยิงบ่ได้อีก เดือนหงาย โอ้ บรรยากาศนะ แต่ตอนนี้กรุงเทพฯกะเย็นอยู่ครับ อาจจะ 20 กว่าแล้วเนี่ย บ่ 24 25 นี่เลยเนี่ย ทรงเย็นๆ หนาวๆ ครับ อยู่ข้างนอกเขาก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วเนี่ย ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ